Here in Thailand, the land of the free.
สสส. สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เทศบาลเมืองน่าน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพท.และภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดงานใหญ่ เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อคนทั้งมวล จังหวัดน่าน ที่ลานข่วงน้อย ข้างวัดภูมินทร์ย่านเมืองเก่าน่าน เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 โดยมีคุณหมอชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน เพื่อร่วมรวมพลังทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนจังหวัดน่าน สู่เมืองหลวงของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่ภาคเหนือ และเป็นเมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม เตรียมพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน เพื่อคนทั้งมวล ตามแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่าง และไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
ผมเองต้องกราบขอบพระคุณยิ่งนะครับที่ให้เกียรติให้โอกาสผมได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่าน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนเมืองสุขภาพนานาชาตินะครับ หรือส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็น Tourism Hub นะครับ
การเตรียมการไปดูแลเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราใช้คำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ย Friendly Design การออกแบบที่เป็นมิตรกับทุกคนในการที่จะเข้าถึงการใช้บริการทุกที่ทุกแห่งที่เป็นอาคารสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อย่างเช่นวัดวาอาราม สถานที่ต้องไปใช้บริการในภาครัฐนะครับ บริการสุขภาพ สถานที่ที่เป็นเช่นสนามบิน สถานที่เหล่านี้จะต้องถูกออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงในการใช้บริการ ก็ที่จะเป็นแผนที่ทั้งระยะเฉพาะหน้าระยะกลางระยะยาวน่านเราจะเป็นต้นแบบของเมืองอารยสถาปัตย์สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเมื่อเราทำตอนนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้ เป็นปัจจัยที่จะเสริมส่งให้น่านเป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่งเรามีจุดแข็งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้มีข้อจำกัดที่จะการเข้าถึงเนี่ยถ้าเราเปิดช่องทางตรงนี้ให้ดีขึ้นเป็นที่ได้การยอมรับโดยเฉพาะเป็นมิติสากลเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเมืองไทยหรือสากลเขาเข้ามา
Beauty of the
คือน่านเราวางตำแหน่งเมืองเป็นเมืองท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการสร้างศักยภาพนะสนับสนุนการท่องเที่ยวของน่านได้อย่างหนึ่งก็คือว่าอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลซึ่งน่านเราขับเคลื่อนอย่างจริงจังมา2ปีแล้วเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็เรามีแผนงานโครงการที่จะลงไปช่วยในเรื่องของอารยสถาปัตย์พื้นฐานเลยคือ1อารยสถาปัตย์เป็นกฎหมายนะกรมโยธาธิการและผังเมืองกำหนดให้มีในทุกรูปแบบของการออกแบบนะตรงนี้ก็คือจะต้องไปผลักดัน
เขตเทศบาลเมืองน่าน โดยเฉพาะพื้นที่เมืองเก่าเมืองเก่าที่มีชีวิตเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำและความโหยหา ของผู้สูงวัย และเราก็คิดว่าสภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความพยายามในการที่ได้มีโอกาสเสนอให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่จะมีเวลามีเงินและสามารถพักได้นาน ตอนนี้เราพยายามในการที่จะสนองตอบต่อกลุ่มเป้าหมายนี้เป็นหลัก แน่นอนที่สุดการปรับพื้นที่เพื่อรองรับกลุ่มที่การเดินเหินอาจจะไม่สะดวกผู้สูงอายุคนพิการต่างๆ เหล่านี้ลูกหลานกตัญญูจะพาพ่อแม่เที่ยวอาจจะต้องใช้วีลแชร์ อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยต่างๆ เหล่านี้เราก็พยายามจัดหาพื้นที่ในการเข้าถึงพื้นที่ท่องเที่ยวได้
In the place where dreams have begun, reach for
เราทำให้พื้นที่ต่างๆของจังหวัดน่านนะครับ มาร่วมกันคิดว่าจะทำเรื่องของการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลในการที่จะทำให้การเข้าถึงพื้นที่สาธารณะต่างๆ ในฐานะเมืองท่องเที่ยวส่วนสำคัญของประเทศไทยนะครับ ได้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ทั้งผู้พิการทั้งผู้สูงอายุนะครับ สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระครับ สามารถเข้าถึงห้องน้ำสามารถใช้ชีวิตในการดูแลตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ตรงนี้การออกแบบจะมีความสำคัญครับทำให้เขาสามารถจะใช้ชีวิตแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นภาระกับใคร และที่สำคัญคือมีความสุขครับ
For everyone.
รวมพลังขับเคลื่อนและส่งเสริมจังหวัดน่าน สู่เมืองต้นแบบการพัฒนาอารยสถาปัตย์และเมืองหลวงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของภาคเหนือเพื่อคนทั้งมวลครับ
Seas
เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่าน
Thailand, the land of the free, from mountains to seas.